สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่อยากจะสอบถามน้องว่า อ่า ในการที่เราได้รับรางวัลเรียงความครั้งเนี้ย น้องมีความรู้สึกไงบ้างครับกับการที่ได้รางวัลครั้งนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากค่ะที่ได้รับรางวัล เพราะว่า หนูตั้งใจเขียนเรียงความนี้เต็มที่ แล้วก็รู้สึกขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ก็อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นครูครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจหนูเสมอ
ซ้อมหนักไหมครับคือคือการเขียนเนี่ยหนักไหมครับ
ก็ก็หนักอยู่ค่ะ
อืม เดี๋ยวรู้สึกไงถ้าเกิดเราจะไปต่อยอดในการไปต่อยอดในการจะไป ทำต่อเนี่ย น้องอยากจะไป ทำอะไรเกี่ยวกับเรียงความนี้บ้างครับ
อยากอยากเป็นครูสอนครูสอนให้นักเรียนได้ต่อยอด แล้วก็ให้นักเรียนได้ ไปแข่งด้วย สอนนักเรียน
อืม ครับครับงั้นขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ